อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับนะครับกลับมาพบกันกับรายการตะลุยต่างแดนกับ IICB นะครับซึ่งเป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับร่วมกับรัฐสภานะครับซึ่งมอบหมายงานให้กับสมาคมกอรีแห่งประเทศไทย นะครับร่วมกับวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพนะครับในการรังสรรค์รายการที่มีชื่อว่าตะลุยต่างแดนกับ IICB นะครับซึ่งรายการนี้นะครับจะออกอากาศนะครับผ่านช่องทางวิทยุนะครับคลื่นวิทยุ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับของรัฐสภาซึ่งจะออกอากาศในช่วงระยะเวลาตีสี่นะครับถึงตีสี่ครึ่งตลอดระยะเวลาของเดือนรอมฎอนนะครับและอีกช่วงหนึ่งนะครับสามารถรับชมและรับฟังนะครับไปผ่านการรีรันนะครับผ่านเพจ Facebook นะครับของวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพหรือ IICB นะครับครับซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้นะครับถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่นะครับสังคมมุสลิมนั่นก็คือนะครับในเรื่องของการเงินอิสลามนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับมา แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็พูดคุยในเรื่องของการเงินอิสลามนะครับผ่าน นะครับผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับขอต้อนรับนะครับท่านดร.สมิธ อีซอนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับอาจารย์สู่รายการนะครับของเรานะครับก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับของรายการของเราที่ท่านสละเวลานะครับมาร่วมรายการในวันนี้
ครับผม ครับ
นะครับก็นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาในเบื้องต้นนะครับอาจารย์หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือในเรื่องของการเงินอิสลามนะครับ แน่นอนนะครับผู้ฟังของเราเนี่ยไม่ใช่คนมุสลิมอย่างเดียวนะครับอาจจะมีคนต่างศาสนิกนะครับซึ่งอาจจะยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือข้อแตกต่างครับอาจารย์ระหว่างการเงินอิสลามกับการเงินปกติครับอาจารย์
ครับจริงๆมุสลิม ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับก็มีกิจกรรม ในชีวิตประจำวันเนี่ยเหมือนกับ ผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามทั่วไปนะครับ มีธุรกรรมการเงินอิสลาม เหมือนกันใช้คำว่ากิจกรรมทางการเงินเหมือนกันเช่นจะต้องมีการ ลงทุน จะต้องมีการ ฝากทรัพย์สินฝากเงินกับธนาคาร ต้องมีเรื่องของสินเชื่อหรืออื่นๆเป็นต้น
ครับ
ฉะนั้นในส่วนนี้นะครับเหมือนกันเลยอาจารย์วาอิน เหมือนกันเรามีธุรกรรมมีกิจกรรมเหมือนกันเพียงแต่ว่าหลักการของแต่ธุรกรรมนั้นมีความแตกต่าง เรามีบทบัญญัติอิสลามที่เรียกว่าชะรีอะห์อิสลามียะห์ในการที่จะใช้ในเรื่องของเอ่อกำกับเรื่องของธุรกรรมต่างๆนั้นว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ อนุญาตแล้วก็สิ่งใด เป็นสิ่งต้องห้ามในธุรกรรมการเงิน
ครับ
อิสลาม ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของธุรกรรมการเงินอิสลามเนี่ยนะครับมีสิ่งต้องห้าม อันนี้ต้องขออนุญาตนำเสนอในมุมในมุมของ หลักการของอิสลามว่า ศาสนาของเรามีสิ่งต้องห้ามในธุรกรรมการเงินอิสลามอยู่สี่อย่าง
สี่อย่างครับ
หลักๆด้วยกันนะครับหนึ่งเป็นที่ทราบกันดีเรื่องของ อัรริบานะครับก็คือดอกเบี้ยนะครับ สองก็คือเรื่องของการสิ่งที่เป็นเรื่องของการคลุมเครือในสัญญาไม่ชัดเจนในสัญญา นะครับ เป็นสิ่งเป็นข้อที่สองนะครับข้อที่สามก็เป็นเรื่องของ การ การการที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าการพนันการเดิมพัน ในในธุรกิจหรือในสัญญาต่างๆก็เป็นสิ่งต้องห้าม สี่คือการลงทุน ในสิ่งต้องห้ามเลย
ครับ
นะครับในสิ่งต้องห้ามเช่นเรื่องของ สุรา หรือดอกเบี้ย หรือเป็นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งต้องห้ามในหลักการของศาสนานะครับอันนี้ก็พอจะสรุปได้ว่า สี่หลักใหญ่ๆเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้าม
ครับ
ในธุรกรรมการเงินอิสลามซึ่งจะมีความแตกต่างกับ ธุรกรรมการเงินทั่วไป
ครับ
นะครับ
ก็ถ้าอยู่จาก นะครับในคำตอบนะครับเราจะเห็นได้ว่าการเงินอิสลามกับการเงินทั่วไปเนี่ยไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรนะครับหมายถึงว่าศาสนาอิสลามก็ส่งเสริมให้มีการลงทุนให้มีการฝากให้มีการออมแค่มีในเรื่องของหลักการอิสลามเข้ามานะครับเพิ่มเติมนะครับอย่างที่อาจารย์บอกข้างต้นก็คือสี่ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเอ่ยนะครับเรื่องของการพนันหรือเรื่องของการลงทุนที่
ครับ
มันสุ่มเสี่ยงใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าจะเสริมนิดนึงก็คือ เราจะเห็นได้ว่าเรื่องเรื่องธนาคาร ของศาสนาอิสลามเราก็มีธนาคารอิสลาม
ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าเรื่องของประกันภัยเราก็มีตะกาฟุนบริษัทประกันภัยอิสลามนะครับ เรื่องของสหกรณ์อิสลาม
ครับ
เราก็มีนะครับเรื่องของ เอ่อเป็นเรื่องของหุ้น
ครับ
หลักทรัพย์ที่ถูกต้องตามหลักการอิสลามก็มีก็จะเห็นได้ว่า เราก็มี กิจกรรมธุรกรรมเนี่ยเหมือนกับธุรกรรมการเงินทั่วไปเพียงแต่ว่าหลักการเราต่างกันเท่านั้นเองนะครับ
อืม ก็จากคำพูดข้างต้นเมื่อกี้นะครับนำมาสู่คำถามที่สองของเรานั่นก็คือว่า
ครับ
และบทบาทหรือว่า องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเงินอิสลามในประเทศไทยเนี่ยครับอาจารย์มีองค์กรอะไรบ้างครับหรือว่าแล้วเป็นองค์กร ให้ให้อะไรบ้างกับสังคมครับอาจารย์
ครับมีหลายองค์กรเลยที่ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินอิสลามนอกจากตัวสถาบันการเงินอิสลามเองแล้วนะครับเรื่องของเอ่อธนาคารอิสลามสหกรณ์อิสลามประกันภัยอิสลาม
ครับ ครับ
โบรกเกอร์บริษัทหลักทรัพย์อิสลาม เอ่อนอกจากนั้นยังมีองค์กรที่เกี่ยวข้อง อีกมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นองค์กรศาสนาอิสลามที่สูงสุดก็คือเรื่องของสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับเกี่ยวข้องแน่นอนนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
องค์กรที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบันการศึกษา
ครับ
ก็เกี่ยวข้องมหาวิทยาลัยเราครับมหาวิทยาลัยเกริกวิทยาลัยนานาชาติอิสลามของเราเนี่ย ก็ก็ ก็เป็นมหาลัยหนึ่งนะครับที่ที่มีเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องการเงินอิสลาม
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีหลายมหาลัยที่ในในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ที่เปิดสอนเอ่อซึ่ง องค์กรเหล่านี้แหละครับมีหน้าที่สำคัญในการที่ มีบทบาทที่สำคัญในการที่จะ เผยแผ่ความรู้ ให้กับผู้คน
ครับ
ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามได้ได้เข้าใจในหลักการ ในเรื่องของการเงินอิสลาม ว่า มีหลักการอย่างไรนะครับทุกวันนี้
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะ ถึงแม้จะเป็นมุสลิมเองก็ตามนะครับ ก็ยังมองว่ากำไรกับดอกเบี้ย ยังเหมือนกันบางคนนะครับบางคนไม่ไม่ไม่ทั้งหมดบางคนก็ยังเข้าใจว่ากำไรกับดอกเบี้ยมีความเหมือนกันซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของ
เหมือนกัน ครับ ผู้เชี่ยวชาญครับ
บุคลากรนักวิชาการ องค์กรต่างๆนะครับสำนักจุฬาราชมนตรี ซึ่งก็มีผู้ทรงคุณวุฒิ จุฬาราชมนตรีทางด้านการเงินอิสลาม
ครับ
ทางองค์กรมหาลัยหรือองค์กรเอกชนภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ในการสนับสนุนในเรื่องการเงินอิสลามนี้ครับ
ครับถ้าจากคำพูดอาจารย์ข้างต้นเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เรื่อง man power นะครับในเรื่องของในเรื่องต่างๆเนี่ยถือว่ามีความสำคัญถ้าในมุมมองอาจารย์คิดว่า
อืม
man power หรือบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินอิสลามในประเทศไทยอาจารย์ เพียงพอไหมครับอาจารย์
ต้องต้องต้องเรียนตามตรงว่า ขาดแคลนมากๆครับอาจารย์วาอินเพราะว่า
อืม
เรื่องของการเงินอิสลาม เป็นเรื่องใหม่
ครับ
นะครับ สถาบันการเงินอิสลามแห่งแรกคือสหกรณ์อิสลามนะครับ ปัตตานี
ครับ
ซึ่งสามสิบ สามสิบประมาณสามสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าจะสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ตามนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่
อืม
สำหรับสังคมมุสลิมเป็นอย่างมาก นะครับแล้วจึงมีส่งผลให้ นักวิชาการหรือ manpower หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินอิสลามเนี่ย มันก็น้อยตามไปด้วยน้อยอย่างมากๆครับน้อยอย่างมากๆเนื่องจากว่า
ครับ
ผมเองก็ก็ เรียนอยู่สายนี้ด้วยจึงทำให้ทราบว่าบุคลากรเจ้าหน้าที่หรือนักวิชาการเองเนี่ยนะครับน้อยน้อยมากๆจริงๆด้วยเหตุผลหนึ่งก็คือ
ครับ
อิสลามศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับ ห้ามเรื่องของ มีหลักฐานจากท่านท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราบอกว่าการที่บริโภคริบาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การกิน
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ริบาเนี่ยครับไม่ใช่แค่การกินการรับแต่หมายถึงว่าการที่ไปร่วมเป็นพยานหรือเป็นเป็นไปไปบันทึกเป็นผู้บันทึกด้วย
ครับ
หรือพูดง่ายๆคือไปทำงานเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ด้วยเนี่ย
จะมากจะน้อยคือโดนหมด
ก็ ก็ก็คือมีบาปเท่ากัน
อืม
ในหลักการของอิสลามเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ก็เลยทำให้
ครับ
ครอบครัวมุสลิมเราเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะไม่ส่งลูกเรียนเรื่อง
การเงิน
การเงิน
อ๋อครับ
นะ การเพราะว่าจบมาก็ต้องทำงานธนาคาร ถูกไหมครับก็เลยไม่มีบุคลากรธนาคารอิสลามเมื่อธนาคารอิสลามเปิดขึ้นมา ทำให้
ไม่มีบุคลากร
ไม่มีบุคลากรที่จะมาถึงแม้ว่าจะเป็น
อืม
เรื่องของการเงินทั่วไปก็ตามนะฮะอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องการเงิน อิสลามนะครับถึงแม้ว่าการเงินทั่วไปการธนาคาร
ครับ ครับ
มุสลิม เองก็เรียนน้อย ก็เรียนน้อยมากๆเพราะด้วยเหตุผลนี้
อืม
นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินอิสลามยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ เพราะว่า จะมันจะต้องมีการรู้ทั้งสองด้าน
ครับ
นะครับด้านแรกก็คือจะต้องรู้การเงินทั่วไป
อืม
จะต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์
ครับ
และที่สำคัญด้านที่สองใช่ต้องรู้เรื่องของฟิก
ต้องหลักการอิสลาม
วิชาฟิกนิติศาสตร์อิสลามควบคู่กันไปซึ่ง
เพื่อเอามาเปรียบเทียบกัน
ก็จะหาคนเรียนยากใช่ครับถูกต้องครับ
อืม ครับ ก็แล้วก็ในมุมเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของธนาคารเนี่ยครับ สหกรณ์กับธนาคารนี่ต่างกันเยอะไหมครับอาจารย์
จริงๆรูปแบบการการให้บริการเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันเลย
อืม
นะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องของระเบียบเรื่องของกฎหมายเรื่องของพระราชบัญญัติก็มีความแตกต่างกันเป็นคนละประเภทกันหมายความว่า ก็เป็นธนาคารไปนะครับส่วนสหกรณ์ก็เป็นสหกรณ์ไปแต่ความจริงในหลายๆเรื่องนะครับมีมีมีสิ่งที่ใกล้เคียงกันมากมีการฝากทรัพย์สินฝากมีเปิดบัญชีธนาคาร
ครับ
มีสินเชื่อ แถมบางที่สหกรณ์มีประกันภัย
ครับ
นะครับธนาคารอิสลามก็มีการจำหน่าย ตะกาฟุนประกันภัยอิสลาม
ครับ
ถ้าโดยสรุปรวมๆแล้วมีลักษณะที่การให้บริการที่คล้ายคลึงกันมากๆครับ
อืม ครับก็ถือว่านะครับสองคำถามที่ถามไปถือว่าผู้ชมก็น่าจะเข้าใจนะครับในเรื่องของการเงินอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมคิดว่าเราควรที่จะตระหนักนะครับในเรื่องนี้ให้มากๆเพราะอย่างนี้อย่างที่ทราบไปว่านะครับ manpower นะครับในด้านนี้เนี่ยครับถือว่าขาดแคลนอย่างมากๆนะครับแน่นอนนะครับ ผมว่าผมคิดว่าเราต้องมีโมเดลอาจารย์คิดว่าประเทศไหนครับอาจารย์ที่เป็นโมเดลในเรื่องของการเงินอิสลามที่เราสามารถนำมาหยิบยกและมาปรับใช้นะครับกับหลักสูตรหรือการเรียนหรือการพัฒนาในประเทศไทยประเทศไหนเป็นโมเดลครับอาจารย์
อืม อืม เอ่อเนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่เคยมีเรื่องของ
การเงิน
สถาบันการเงินอิสลามมาก่อนนะฮะถ้าย้อนกลับไปสามสิบปีที่แล้ว ดังนั้นแน่นอนครับเอ่ออย่างที่อาจารย์วาอินพูดว่าเราจะต้องมีโมเดลมีต้นแบบที่จะนำมาใช้กับประเทศไทยเรานะครับซึ่ง
ครับ
ประเทศที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยมากที่สุดก็คือประเทศมาเลเซีย นะครับด้วย การที่มุสลิมในประเทศมาเลเซียและมุสลิมในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ยึดถือในมัซฮับหรือแนวทางเดียวกันคือมัซฮับชาฟีอี
อืม
นะเรื่องการเงินอิสลามก็มีเรื่องของหลักการแนวคิดมัซฮับเหมือนกับ
ที่แตกต่างกัน
เหมือนกับวิชาฟิกมัสอะละห์ประเด็นอื่นๆเหมือนกัน
ครับ
นะครับดังนั้นเรื่องการเงินอิสลาม ประเทศไทยเราส่วนใหญ่ก็ยึดมัซฮับชาฟีอีดังนั้น การที่จะเอาโมเดลของมาเลเซียมาเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับแล้วเป็นไปตามนั้นฮะธนาคารอิสลามก็เอาโมเดลจาก
อืม
ธนาคารธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็เอาโมเดลมาจากธนาคารอิสลามของประเทศมาเลเซีย
อืม
เป็นเบื้องต้นด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ประเทศอื่นๆล่ะครับอาจารย์
ประเทศอื่นๆก็ก็จะมีเป็นรายละเอียด เป็นรายละเอียดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับรวมถึง หลักการ นะครับอย่างเช่นในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เราก็มีการที่จะไปศึกษาค้นคว้าดูในแต่ละ แต่ละผลิตภัณฑ์ของเขา
ครับ
ว่ามีอย่างไรนะครับเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยได้ อย่างเช่นเรื่องของตากาฟุนเนี่ยประกันภัยอิสลามเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นที่ประเทศซูดาน
อืม
อ่าครับเราก็เราก็เอาแนวคิดตากาฟุนมาได้ นะครับหรือ ธนาคารอิสลามนะครับแนวคิดของธนาคารอิสลาม หรือด้านสถาบันการเงินอื่นๆเนี่ย ก็ในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางหลายประเทศ
ครับ
นะครับก็ก็มีบทบาทที่จะเป็นโมเดลให้กับเราได้เหมือนกัน
อืมครับอันนี้อาจจะนะครับ คำถามต่อไปอาจจะเป็นคำถามนะครับที่ถามแทนนะครับผู้ชมนั่นก็คือถามว่าสมมุติถ้าผมมีลูกเนี่ยครับอาจารย์แล้วก็อยากให้ลูกมีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินอิสลามเนี่ยควรที่จะมีการเตรียมตัวหรือควรที่จะโฟกัสอะไรเป็นพิเศษไหมครับอาจารย์หรือเรียนด้านอะไรครับอาจารย์
ครับ ครับ เอ่อ อันดับแรกคือต้องเรียนว่า เอ่อหลายๆคนยังมีความเข้าใจผิดกับการเงินอิสลามอยู่นะครับว่าจะต้องจะต้องมีการคิดอย่างปวดหัวแน่นอนเลย
เกี่ยวกับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์
นะครับ อย่างลูกศิษย์พวกเราก็ก็คิดกันอย่างนั้นแต่จริงๆมันไม่มีการคิดอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับอันนี้อันดับแรกต้องทำความเข้าใจกับ
ครับ ครับ
ลูกๆหลานๆของเราก่อนว่าการเงินการเงินอิสลามไม่ได้ไม่ได้มีการคำนวณมากมายอะไรขนาดนั้น
ครับ
นะครับทีนี้เรื่องการเตรียมตัว นะครับก็คงจะต้องเรียนทั้งสองด้าน
ครับ
นะครับเราเรียนรู้เรื่องของ บทบัญญัติชะรีอะห์ นิติศาสตร์เรื่องฟิกอย่างเดียวไม่ไม่พอเพียง เพราะเราอยู่ในสังคมที่มีธุรกรรมการเงินที่เป็นลักษณะของ เรียกว่า conventional คือเป็นสถาบันการเงินทั่วไปด้วยควบคู่กับอิสลามดังนั้นสิ่งที่ที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับคนที่สนใจในเรื่องนี้ก็คือว่า
ครับ
จะต้อง เตรียมในการเรียน ในเรื่องของ การเงินทั่วไป
ครับ
แล้วก็การเงินอิสลามด้วยนะครับ
อืม
ก็ก็เบื้องต้นประมาณนั้น ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่มีไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนักนะครับ
อ๋อโอเคครับ นะครับมีคำถามนะครับฝากจากทางบ้านนะครับอาจารย์คิดว่า
อ๋อครับ
คิดว่าหลายคนยังอย่างที่อาจารย์บอกว่ายังมีความสับสนยังมีความไม่เข้าใจเรื่องของการเงินอิสลามนำไปสู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยมีการพัฒนาไปอย่างมากนะครับไม่ใช่เป็นการถือเงินสดอย่างเดียวอาจจะมีในเรื่องของนะครับเงินดิจิตอล
อืม อืม ครับ อืม อืม
นะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ อยากจะทราบถึงหลักการของการเงินอิสลามอาจารย์ว่า อิสลามหรือมุสลิมเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นหุ้นได้ไหมครับอาจารย์
เอ่อจริงๆเรื่องของหุ้นเนี่ยนะครับ หลักทรัพย์เนี่ยครับหรือตราสารการเงินเนี่ย
ครับ
มุสลิมสามารถที่จะลงทุนได้
ครับ
นะครับโดยมีนักวิชาการเขาก็ต้องยอมรับว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ครับ
นักวิชาการ มีทั้ง กลุ่มที่บอกว่าได้และกลุ่มที่บอกว่าไม่ได้แต่ว่า
ครับ
นักวิชาการส่วนใหญ่ หรือองค์กรนิติศาสตร์อิสลามระดับนานาชาติก็ก็บอกว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยได้
ครับ อืม
แต่ต้องใช้คำว่าแต่ก็คือว่ามันต้องมีเงื่อนไขมาประกอบ
ครับ
เช่นประเภทของหุ้น นะครับไม่ใช่หมายความว่าหุ้นทุกหุ้นจะถูกต้องหมด
อืม
หุ้นกู้เราไม่ได้นะเพราะมันเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ย
ครับ
หุ้นสามัญได้
ครับ
ทีนี้หุ้นสามัญก็ต้องมีเงื่อนไขตามหลักการอิสลามครับมีรายละเอียดยิบย่อยเช่นงบประมาณการเงิน จะต้องไม่มีส่วนของเงินสด
ครับ
มากกว่าทรัพย์สินจะต้องไม่มี หนี้สิน
ครับ
มากกว่าทรัพย์สินเป็นต้นหมายความว่างบการเงินจะต้องมีทรัพย์สินที่ที่มากกว่า
ครับ มากกว่า หนี้สิน
หนี้สินและเงินสด
ครับ อืม
เพราะว่า ใบเอกสารหุ้นกู้เนี่ยตามหลักการของอิสลามคือเป็นตัวแทนของทรัพย์สิน
ครับ
อันนั้นเราซื้อขายหุ้น ใบหุ้นเนี่ยก็คือซื้อขายทรัพย์สินนั่นเองแต่ถ้าบริษัทนั้นมีเงินสดเยอะกว่า
อืม
หรือมีหนี้สินเยอะกว่าทรัพย์สิน
ครับ
แสดงว่าไอ้หุ้นนั้นไม่ได้เป็นตัวแทนของทรัพย์สินแล้ว
ครับ
มันเป็นตัวแทนของเงินสดหรือมันเป็นตัวแทนของเอ่อหนี้
ครับ
มันไม่ได้เป็นการขายทรัพย์สินละ
ครับ
มันจะกลายเป็นเรื่องของการขายหนี้กับเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนอัลซอรฟูการแลกเปลี่ยนเงิน
ครับ
เงินกับเงินซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกไม่ใช่เป็นการขายปกติทั่วไปแต่นั้นสรุปก็คือว่า เอ่อก็จะต้องดูงบการเงินของบริษัทนั้นๆด้วยว่าจะต้องมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินและก็เงินสดแต่ว่าปัจจุบันนี้เขามีมาตรฐาน ในหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์นะครับชื่อว่าฟุตซ่าฟุตซ่าไซอะห์อินเด็ก
ครับ พุทรา
เป็นมาตรฐานครับฟุตซ่ามาตรฐานไซอะห์อินเด็กเขาจะมากลั่นกรองหุ้น ว่าตัวไหนถูกต้องตามหลักการของอิสลาม
อืมแส
ซึ่งเป็นของกลตอยู่แล้วของตลาด
แสดงว่าถ้าใช้อ่าตามอินเด็กซ์ข้างต้นเมื่อกี้เนี่ยคือ
ครับ
ถูกต้องตามหลักการแน่นอน
เขากลั่นกรองมาแล้ว
เขากลั่นกรองมาแล้วว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนได้
ใช่ ใช่เราไม่ต้องไป
อืม
ไปดูงบการเงินเขาด้วยตัวเอง
ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากขนาดนั้นอืมครับ
ใช่ครับใช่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 
อืมนะครับก็นะครับคำถามสุดท้ายนะครับนะครับก่อนที่นะครับจะจบรายการกันไปนะครับอ่าอยากจะให้นะครับอาจารย์อ่าแนะนำนะครับ
ครับ
ลูกศิษย์นะครับหรือว่า ผู้ชมนะครับที่รับฟังว่า สรุปแล้วเนี่ยการเงินอิสลามเนี่ย ถ้าหากเราไม่ให้ความสนใจเนี่ยอาจารย์เหมือนว่าในสังคมเราไม่ให้ความสนใจเนี่ยถือว่าเป็นบาปไหมครับอาจารย์
คือต้องเรียนว่าเรื่องของการเงินอิสลามไม่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ธุรกรรมนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องหลักศรัทธาด้วย
ครับ
สำหรับมุสลิมเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเราจะเห็นได้ว่า โทษ
ครับ
โทษหรือบาปของ สิ่งที่เป็นต้องห้ามที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ครับ
ครับ
เรื่องรีบาเรื่องของการพนันเรื่องของ
ความคลุมเครือครับ
ความคลุมเครือ ต่างๆเหล่านี้ครับมีโทษที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรีบาเนี่ย
ครับ ครับ
มีโทษที่
รุนแรงมาก
ในในในหลักการของอิสลามเนี่ยถือว่าเป็นบาปใหญ่เลย
โอ้
นะครับเป็นบาปใหญ่
ครับ
ซึ่ง คำตอบก็คือว่าถ้าถ้ามันไม่สามารถที่จะ จำเป็นต้องให้ความสำคัญ
ครับ
กับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะเพราะว่าเรื่องอิบาดัตเราละหมาดเราถือศีลอดครบแต่ในเรื่องมุอามาละห์ภาคสังคมการเงินเราบกพร่องนี่ครับ
เราละทิ้งอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ถูกต้องนะแล้วในอดีตเรายังใช้
อืม
เป็นข้ออ้างได้นะครับว่า
ครับ
ยังไม่มีสถาบันการเงินอิสลามในประเทศไทย
อื มครับ
มันดอรูเราะห์มันก็ไม่เป็นไร
แต่ณตอนนี้ไม่ได้แล้ว
แต่ปัจจุบันนี้เขามีทางเลือกแล้วเราจะอ้างโดยใช้คำว่าเออมันมันดอรูเราะห์ไม่ได้แล้ว
ครับ ดูร้อนไม่ได้ มีทั้งธนาคารอย่างสหกรณ์ที่อาจารย์บอกข้างต้น
ใช่ครับใช่ใช่ ครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้ ทุกๆคนได้ได้ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ครับ นะครับก็นะครับขอขอบคุณนะครับท่าน
ครับ
ดร.สมิท อีซอนะครับที่ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีนะครับในด้านการเงินอิสลามนะครับอีกทั้งท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการนะครับหลักสูตรมหาบัณฑิตนะครับวิทยาลัยชาติอิสลามกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกริกนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยเกริกของเราเนี่ยนะครับก็ได้เปิดการเรียนการสอนนะครับการเงินอิสลามนะครับถือว่าเป็นที่เดียวเลยใช่ไหมครับอาจารย์ในกรุงเทพมหานครนะครับดังนั้นก็นะครับใครสนใจที่จะส่งบุตรหลานนะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อสอบถามนะครับทางเพจของวิทยาลัยชาติอิสลามกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกิดได้ครับวันนี้คิดว่านะครับเราน่าจะเต็มอิ่มกับความรู้ทางด้านการเงินอิสลามนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคิดว่าผู้ชมเนี่ยจะมีความเข้าใจและมีความตระหนักรู้ในเรื่องของการเงินอิสลามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและในช่วงท้ายของรายการเรานะครับจะมีนะครับ คำศัพท์นะครับภาษาอาหรับนะครับมอบให้กับคุณผู้ชมในการที่จะไปประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้นะครับก็วันนี้นะครับขอกล่าวลานะครับด้วยคำว่านะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ค่ะและเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการนะคะในช่วงคำศัพท์ภาษาอาหรับค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามีคำศัพท์ภาษาอาหรับที่เกี่ยวกับการเงินอิสลามนะคะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านทุกท่านนะคะได้รับฟังกันแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคำศัพท์คำแรกค่ะคือคำว่าอัลมาลียะห์อัลอิสลามียะห์ อัลมาลียะห์อัลอิสลามียะห์ อีกครั้งค่ะอัลมาลียะห์อัลอิสลามียะห์แปลว่าการเงินอิสลามค่ะอัลมาลียะห์อัลอิสลามียะห์แปลว่าการเงินอิสลาม คำว่าอัลมาลียะห์ค่ะถ้าเกิดว่าเราพูดคำนี้เนี่ยคำนี้เนี่ยแบบเขาเรียกว่าคำเดียวๆเนี่ยเราจะแปลว่าการเงินนะคะอัลมาลียะห์แปลว่าการเงิน แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มคำว่าอัลอิสลามียะห์เข้าไปเนี่ยเราจะ แปลคำนี้นะคะแปลว่าการเงินอิสลามค่ะอัลมาลียะห์อัลอิสลามียะห์แปลว่าการเงินอิสลามค่ะ คำที่สองค่ะคือคำว่า bank คำที่สองนะคะแปลคำคือคำว่า bank bank ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยค่ะที่แปลว่า ธนาคารนะคะ bank แปลว่าธนาคารธนาคารแห่งเดียวนะคะเราจะใช้คำว่า bank แต่ถ้าเราอยากจะพูดคำว่าธนาคารหลายๆแห่งนะคะเราจะมีอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่าบุนูก นะคะบุนูกแปลว่าธนาคารหลายๆแห่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า bank นะคะคือคำว่าธนาคารแปลว่าธนาคารค่ะ คำที่ สามนะคะคือคำว่า ฮิซาบ ฮิซาบ ฮิซาบนะคะฮิซาบเนี่ยแปลว่าบัญชีค่ะ ฮิซาบแปลว่าบัญชี นะคะฮิซาบแบงคีแปลว่าบัญชีธนาคารนะคะ คำต่อไปค่ะคำที่สี่คือคำว่า ซะฮับ นะคะซะฮับซะฮับเนี่ยแปลว่า ถอนนะคะซะฮับุลมาลแปลว่าถอนเงินอีกครั้งค่ะซะฮับ ซะฮับแปลว่าถอน นะคะ คำที่ห้าค่ะคำว่าอีดา อีดา นะคะอีดาแปลว่าฝาก อีดาอัลมาลแปลว่าฝากเงินอีดานะคะอีดาแปลว่าฝาก นะคะอันนี้คือคำที่ห้าและก็คำสุดท้ายเนี่ยคือคำว่ากอรด นะคะกอฟรอดอนะคะกอรดกอรดเนี่ยแปลว่ากู้ยืมนะคะอัลกอรดการกู้ยืม นะคะเราอาจจะบอกคำว่ากอรดกยศ ก็คือการกู้กยศนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีทั้งหมดเนี่ยหกคำด้วยกันเรามาทวนไปพร้อมๆกันนะคะคำแรกคือคำว่าอัลมาลียะอัลอิสลามียะอัลมาลียะอัลอิสลามียะแปลว่าการเงินอิสลามค่ะ คำที่สองคือคำว่า bank สองนะคะคือคำว่า bank bank แปลว่าธนาคาร นะคะ คำที่สามนะคะคือคำว่า hisab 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 แปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าบัญชีค่ะถูกต้องนะคะ hisab แปลว่าบัญชีนะคะแล้วก็คำที่สี่ค่ะคือคำว่า sahab นะคะ sahab เนี่ยแปลว่าการถอน อัสซะฮบุการถอนนะคะ คำที่ห้าคือคำว่าอีดะ อีดะ มีถอนแล้วต้องมีอะไรเอ่ยอีดะคือการฝากค่ะอัลอีดะแปลว่าการฝาก และคำสุดท้ายนะคะคือคำว่ากอรด นะคะกอรดแปลว่ากู้ยืมอัลกอรดคือการกู้ยืม ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับศัพท์เกี่ยวกับการเงินอิสลามไปแล้วนะคะทั้งหกคำศัพท์ด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่ติดตามแล้วก็รับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะแล้วก็เราจะพบกับคำศัพท์ใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับ เรื่องใหม่ๆใน อี พี หน้านะคะก็ต้องขอฝากติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ